เรื่อง โอกิรินีเปรตเพศหญิงหนึ่งเรื่อง เปรตร่างถูกไฟลวกเพศหญิง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิจกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิจกูฏได้เห็นโอกิรินีเปรตเพศหญิงถูกถ่านเพลิงเผารอบตัวจนสุกเยิ้ม หยาดน้ำไหลหยดลงลอยในอากาศ มันร้องครวญครางฝูงแร้งนกกานกเหยี่ยวพากันโฉบอยู่ขวักไขว่จิกทึงเยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมาจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นโอกิรินีเปรตเพศหญิงนั้นแต่ไม่พยากรณ์เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตหญิงตนนั้นเคยเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้ากาลิงคะ นางขี้หึงเอากระทะมีถ่านไฟคลอกหญิงคู่แข่ง เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหมอยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบ เรื่องกพันธเปรตหนึ่งเรื่อง เปรตศีรษะขาด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิจกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิจกูฏได้เห็นกพันธเปรตลอยในอากาศ ตาและปากของมันอยู่ที่อก ฝูงแร้งนกกานกเหยี่ยวพากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกทึงเยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมาจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นกพันธเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรชื่อทามาริกะอยู่ในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบเอ็ด เรื่องนักบวชทำกรรมชั่วในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะห้าเรื่อง คือเรื่องเปรตมีรูปเป็นภิกษุหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏได้เห็นภิกษุเปรตลอยในอากาศ สังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นภิกษุเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุชั่วในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหมอยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบสอง เรื่องเปรตมีรูปเป็นภิกษุณีหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะและพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะ มาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิจกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิจกูฏได้เห็นภิกษุณีเปรตลอยในอากาศ สังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชน จนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นภิกษุณีเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุณีชั่วในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้รับอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบสาม เรื่องเปรตมีรูปเป็นสิกขมานาหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิจกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏได้เห็นสิกขมานาเปรตลอยในอากาศ สังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นสิกขมานาเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นสิกขมานาชั่วในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหมอยู่หลายร้อยปี หลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้รับอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบสี่ เรื่องเปรตมีรูปเป็นสามเณรหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิจกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะมาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิจกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิจกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิจกูฏได้เห็นสามเณรเปรตลอยในอากาศ สังฆาติบาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นสามเณรเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นสามเณรชั่วในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหมอยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้รับอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบห้า เรื่องเปรตมีรูปเป็นสามเณรีหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคลานะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏ ครั้นเวลาเช้าพระมหาโมคคลานะครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะ มาเถิดพวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคลานะกำลังลงจากภูเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันอาหารเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคลานะตอบว่า ท่านเมื่อกระผมลงจากภูเขาคิจกูฏได้เห็นสามเณรีเปรตลอยในอากาศ สังฆาติ บาทประคตเอวและร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชนจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า พระมหาโมคคลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นสามเณรีเปรตนั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเคยเป็นสามเณรีชั่วในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้รับอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบหก เรื่องแม่น้ำตะโปธาหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระมหาโมคคลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาบอกว่า ท่านทั้งหลายแม่น้ำตะโปธานี้ไหลมาจากสระน้ำที่ใสเย็นจืดสนิทสะอาดมีท่าเรียบน่ารื่นรมมีฝูงปลาและเต่าอาศัยอยู่มากมีดอกบัวขนาดเท่าวงล้อบานอยู่ แต่กระนั้นแม่น้ำตะโปธาก็ยังคงร้อนเดือดพล่านไหลไป ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระมหาโมคคลานะพูดอย่างนั้นเล่า ท่านกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายแม่น้ำตะโปธาไหลผ่านมาระหว่างมหานรกสองขุม ดังนั้นจึงคงเดือดพล่านไหลไป โมคคลานะกล่าวจริงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบเจ็ด เรื่องการสู้รบในกรุงราชคฤห์หนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐทำสงครามกับพวกเจ้าลิชวีแล้วพ่ายแพ้ ภายหลังท้าวเธอทรงระดมพลยกไปรบจนได้ชัยชนะ ให้ตีกลองประกาศชัยชนะในการสงครามว่า พระราชาทรงชนะพวกเจ้าลิชวี ลำดับนั้นพระมหาโมคคลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาบอกว่า ท่านทั้งหลายพระเจ้าแผ่นดินทรงพ่ายแพ้พวกเจ้าลิชวีแต่เขาตีกลองประกาศชัยชนะในการสงครามว่าพระราชาทรงชนะพวกเจ้าลิชวี ภิกษุพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระมหาโมคคลานะกล่าวอย่างนั้นเล่า ท่านกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ครั้งแรกพระเจ้าแผ่นดินทรงพ่ายแพ้พวกเจ้าลิชวี ภายหลังเท้าเธอทรงระดมพลยกไปรบจนได้ชัยชนะ โมคคลานะกล่าวจริงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบแปด เรื่องได้ยินเสียงช้างลงน้ำหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นพระมหาโมคคลานะเรียกภิกษุทั้งหลายมาบอกว่า ท่านทั้งหลายกระผมเข้าอเนญชสมาบัติที่ฝั่งแม่น้ำสัปปินิกาในตำบลนี้ ได้ยินเสียงโขลงช้างลงน้ำแล้วขึ้นจากน้ำส่งเสียงดังเหมือนนกกระเรียน ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระมหาโมคคลานะกล่าวอย่างนั้นเล่า ท่านกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แล้วนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสมาธินั้นมีอยู่จริงแต่ยังไม่บริสุทธิ์ โมคคลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ห้าสิบเก้า เรื่องพระอรหันต์โสภิตะระลึกชาติได้ห้าร้อยกัปหนึ่งเรื่อง ครั้งนั้นพระโสภิตะบอกเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า กระผมระลึกชาติได้ห้าร้อยกัป ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระโสภิตะกล่าวอย่างนั้นเล่าท่านกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ชาติในอดีตของโสภิตะภิกษุนั้นมีอยู่แต่มีเพียงชาติเดียวเท่านั้น โสภิตะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่หกสิบ ปาราชิกะสิกขาบทที่สี่จบ บทสรุป ท่านทั้งหลายธรรมคือปาราชิกสี่สิกขาบทข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้วแต่ละข้อแต่ละข้อซึ่งภิกษุต้องเข้าแล้วย่อมอยู่ร่วมกับภิกษุทั้งหลายไม่ได้ เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ เหมือนก่อนบวช ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายในธรรมคือปาราชิกสี่สิกขาบทนั้นว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สองว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สามว่า ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลายบริสุทธิ์แล้วในธรรมคือปาราชิกสี่สิกขาบทนี้เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ ปาราชิกจบ รวมสิกขาบทที่มีในปาราชิกกัน ปาราชิกกันมีสี่สิกขาบทคือ หนึ่ง ปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่งว่าด้วยการเสพเมถุนธรรม สอง ปาราชิกสิกขาบทที่สองว่าด้วยการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ สาม ปาราชิกสิกขาบทที่สามว่าด้วยการพรากกายมนุษย์ สี่ ปาราชิกสิกขาบทที่สี่ว่าด้วยการกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม สิกขาบทเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งการตัดรากเหง้าอย่างไม่ต้องสงสัย ปาราชิกกันจบ